สรุปงานเปิดตัว iPhone 16 มาพร้อมกับ Apple Intelligence ปุ่ม Capture Button นะครับในการใช้งานกล้อง ที่สำคัญก็คือมีเซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่าบางรุ่นที่เปิดมาราคาถูกลงเฉยเลย สบายดีนะครับ ผมพัดดรอยแซนครับ เมื่อคืนที่ผ่านมา Apple ได้มีการเปิดตัวนะครับ line up สินค้าใหม่ นั่นคือ iPhone 16 Series ตามมาด้วย Apple Watch นะครับ แล้วก็ตัวของ AirPods นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ iPhone 16 กันก่อนนะครับ เพราะว่ารอบนี้ก็ line up ของตัว iPhone 16 นั้นมีทั้ง iPhone 16 แล้วก็ 16 Plus ที่มาพร้อมกับเฉดสีใหม่ทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยสีดำนะครับ สีขาว สีชมพู สี teal หรือว่าเป็นสีเขียวนะครับผม แล้วก็ตัว Ultramarine Blue ที่เป็นสีน้ำเงิน ตัวเครื่องยังมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 2 ไซส์นะครับ ในรุ่นหลักก็คือ iPhone 16 เนี่ย 6.1 นิ้ว แล้วก็ iPhone 16 Plus ตัวจอใหญ่อยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ ทั้งคู่มาพร้อมกับชิปตัวใหม่ Apple A18 เพิ่มประสิทธิภาพในการประมวลผลนะครับ ผลิตบนเทคโนโลยี 3 นาโนเมตร และยังมีเรื่องของตัว Apple Intelligence ด้วยนะครับ ที่การประมวลผลของชิปตัวใหม่ก็รองรับทำให้เราสามารถใช้งาน Apple Intelligence บน iPhone 16 แล้วก็ 16 Plus ได้ ส่วนรูปลักษณ์และก็สเปคภายนอกที่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือ iPhone 16 16 Plus ตอนนี้จะมีปุ่ม Action Button นะครับ ที่สามารถกดเพื่อเรียกคำสั่งลัดใช้งานได้ สามารถเลือกสลับปรับเปลี่ยนนะครับ อย่างเช่นเป็นการกดเพื่อเปิดไฟฉาย หรือว่ากดเพื่อเปิดปิดโหมดสั่น โดยสามารถตั้งค่าในตัวเครื่องได้ และตัวปุ่มใหม่เลยนะครับ ที่แกะกล่องมาคือตัวของ Capture Button นะครับ ที่มาพร้อมกับเมนู Camera Control คือเราสามารถจะกดใช้งานที่ปุ่มด้านข้าง ครั้งเดียวเพื่อเรียกเข้ากล้องสำหรับการถ่ายภาพอย่างรวดเร็ว สามารถจะกดเบาๆ1ครั้งเพื่อเลือกปรับการซูมได้ หรือกดเบาๆ2ครั้งในการเปิดเมนูกล้องสำหรับการปรับตั้งค่า อย่างเช่นเรื่องของค่า F แล้วก็พวกซีน หรือว่าฟิลเตอร์สีต่างๆ โดยฮาร์ดแวร์กล้องรอบนี้ของ iPhone 16 กับ 16 Plus นะครับ ยังเป็นกล้อง 2 ตัวเหมือนเดิมก็จริง แต่ว่าสามารถใช้งานได้หลายระยะมากขึ้น โดยตัวกล้องหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล สามารถใช้ In-Sensor Zoom ในการทำหน้าที่เหมือนกับเป็นกล้องซูม 2 เท่าได้นะครับ ที่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide ก็สามารถเก็บภาพที่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะครับ รอบนี้รองรับการถ่ายภาพแบบ macro ด้วย ทำให้ตัวกล้อง iPhone 16 กับ 16 Plus นั้นมีทั้งหมด 4 ระยะด้วยกัน คือ macro Ultra Wide ระยะปกติ แล้วก็ระยะซูม 2 เท่า มาต่อที่รุ่นท็อปอย่าง iPhone 16 Pro แล้วก็ 16 Pro Max ครับ ที่รอบนี้นะครับมีการอัปเกรดและก็เปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดตัวเครื่องไซส์หน้าจอที่เปลี่ยนไปนะครับ เรียกว่าเป็นจอใหญ่สุดของ iPhone ที่เคยทำมา iPhone 16 Pro ได้จอขยับขึ้นมาเป็น 6.3 นิ้ว และขอบจอบางสุด ๆ นะครับ เช่นเดียวกับ iPhone 16 Pro Max ที่ได้ขึ้นมาเป็น 6.9 นิ้ว ขอบจอบางเช่นเดียวกันครับทำให้มิติตัวเครื่องรอบนี้ขยายขึ้นจากรุ่นก่อนหน้านี้ มาด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะครับ ก็คือจะเป็นสี Natural Titanium หรือไทเทเนียมธรรมชาตินะครับ มีไทเทเนียมขาว ไทเทเนียมดำ และก็สีพิเศษที่มีชื่อว่า Desert Titanium หรือว่าไทเทเนียมทะเลทราย แน่นอนว่าเป็นรุ่น Pro นะครับผมก็จะได้ความสามารถของตัวชิปเซ็ตที่แรงขึ้น เพราะว่าทั้ง 2 รุ่นนี้จะได้เป็นชิป Apple A18 Pro ที่มีการเพิ่มเรื่องของการประมวลผลนะครับในส่วนของภาษาแล้วก็ AI มากกว่าชิป A18 ปกตินะครับ ไหนจะมีเรื่องของตัวชิปในการควบคุมการประมวลผลภาพถ่ายตัวหน้าจอที่เป็นโปรโมชั่นด้วยนะครับ และมีการตีบวกเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้ารหัสไฟล์วิดีโอนะครับทำให้รอบนี้ iPhone 16 Pro แล้วก็ 16 Pro Max เนี่ยสามารถรองรับการถ่ายวิดีโอระดับ 4K ได้ถึง 120 เฟรมนะครับ ที่รอบนี้งานเปิดตัว Apple เองก็โอ้โหชูจุดเด่นเรื่องนี้มากมายครับ พยายามจะชูว่าถ่ายวิดีโอ 4K 120 เฟรม มันดีอย่างนั้น มันสามารถทำให้ภาพ slow motion เพิ่มความนวลเนียนให้กับการถ่ายวิดีโอได้ ซึ่งการจะถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงขนาดนี้ได้นะครับ ก็ต้องมาพร้อมกับชุดเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับที่โอนถ่ายข้อมูลได้เร็วขึ้น ตัวกล้องหลัก 48 ล้านเท่าเดิมนะครับ แต่เป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่ ส่วนกล้อง Ultra Wide ก็ 48 ล้านพิกเซลนะครับ และก็จะมีตัวกล้อง Telephoto Optical Zoom 5 เท่า 12 ล้านพิกเซล ที่ครั้งนี้นะครับ iPhone 16 Pro ได้สเปคกล้องเดียวกับ iPhone 16 Pro Max แล้ว ไม่ได้มีแค่เรื่องของวิดีโอ 4K 120 เฟรมเท่านั้นนะครับ แต่ทาง Apple ยังชูจุดเด่นว่ามีการเอาไมโครโฟนแบบ Studio Grade ถึง 4 ตัว มาใช้งานกับ iPhone 16 Pro แล้วก็ Pro Max ครับทำให้ระหว่างที่เราถ่ายวิดีโอมานั้น สามารถจะเอามาปรับจูนในเรื่องของการโฟกัสเสียงนะครับ จะเลือกให้เสียงคนที่อยู่ด้านหน้านั้นมีความคมชัดมากกว่า แล้วก็ไปลดเสียงที่เป็น background noise นะครับได้เลยจากในตัววิดีโอนะครับ เรียกว่าสามารถปรับแต่งได้ทั้งงานภาพและก็งานเสียงนั่นเอง และในความสามารถเรื่องของตัวชิปเซ็ต A18 Pro นะครับผนวกกับชุดเซ็นเซอร์กล้องใหม่เนี่ยทำให้มีโหมดเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับซีนหรือว่าฟิลเตอร์สีต่างๆ ที่ประมวลผลและก็ดูได้แบบเรียลไทม์นะครับในการถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอ เพื่อให้เราสามารถจะเห็นสีจริงๆ ก่อนที่จะถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอ ซึ่งแน่นอนว่ามาพร้อมกับปุ่ม Capture Button เช่นเดียวกันนะครับ ปุ่มนี้นะครับไม่ได้มีแค่การใช้งานกับตัวแอปกล้องหลักเท่านั้น แต่ยังสามารถพ่วงกับแอปอื่นๆ รวมถึงแอปในการถ่ายวิดีโอต่างๆนะครับ ให้สามารถใช้ตัวปุ่มนี้ในการปรับเปลี่ยนโหมดหรือตั้งค่าตัวกล้องได้ด้วย แน่นอนว่าความสามารถเรื่องของ AI หรือตัว Apple Intelligence นะครับก็จัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวก Writing Tool ต่างๆ สามารถจะประมวลผลเรียบเรียงคำหรือเลือกแต่งคำใหม่ในการเขียนบทความเขียนข้อความต่างๆ ได้ มีเรื่องของตัวอีโมจิที่เราสามารถจะ prompt เข้าไปแล้วผสมอีโมจิขึ้นมาได้เองในการรับส่งข้อความนะครับหรือตัวของ Siri เองที่สามารถจะพูดคุยนะครับเป็นภาษาคนเป็นภาษามนุษย์ได้ไม่ต้องเป็นคำสั่งเป็นคำอีกต่อไปแล้วซึ่งเจ้าตัวปุ่ม Capture Button นะครับอันนี้ไม่ได้มีแค่ไว้เปิดเรียกโหมดกล้องและสลับปรับเปลี่ยนเท่านั้นแต่ยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ต้องบอกว่าทำงานคล้ายกับ Google Lens ก็คือถ้าเกิดเรายกขึ้นมาแล้วกดชัตเตอร์ถ่ายภาพไป1ครั้ง อันเนี้ยมันจะสามารถวิเคราะห์ ภาพนั้นนะครับแล้วก็มีการป้อนข้อมูลเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นถ้าเราไปถ่ายภาพหน้าร้านอาหารก็จะมี Rating Review ดาวขึ้นมาหรือเกิดร้านไหนมี option ในการที่จะเข้าไปจองที่นั่งก็สามารถทำได้จากหน้าจอนั้นเลยนะครับหรือถ้าเกิดไปถ่ายภาพสัตว์เลี้ยงครับก็สามารถรู้พันธุ์น้องหมาน้องแมวของเราได้ งานนี้ต้องบอกว่ามีเซอร์ไพรส์นะครับผมเพราะว่าราคาของ iPhone 16 นะครับบางรุ่นเปิดมาถูกกว่าคราวที่แล้วนะครับนั่นก็คือ iPhone 16 ตัวเริ่มต้น 128 GB นะครับเปิดมาแค่ 29,900 บาทส่วน iPhone 16 Plus ที่หน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับอันนี้เปิดมาที่ 34,900 บาทในตระกูลของ Pro Series ก็มีรุ่นที่ราคาประหยัดกว่าเดิมเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ iPhone 16 Pro ครับจากเดิมตอน iPhone 15 Pro เนี่ยมี 40,000 บวกแต่ว่ารอบนี้ iPhone 16 Pro เริ่มต้นที่ 128 GB นะครับมาในราคา 39,900 บาท แต่ถ้าเกิดเป็น iPhone 16 Pro Max นะครับอันนี้เริ่มต้นความจุที่256 GB นะครับแล้วก็ยืนราคาเปิดตัวเหมือนคราวที่แล้วก็คือ 48,900 บาท และนี่ก็เป็นเคสจากทาง VGAT ครับผมเรียกว่า iPhone 16 รุ่นใหม่วางขายแล้วก็มีเคสนะครับสำหรับปกป้องตัวเครื่องให้สามารถเลือกซื้อไปใช้งานคู่กันได้ใครที่เป็นสายครับเน้นเรื่องของความทนทานความแข็งแรงนะครับกลัวทำตกทำหล่นก็ต้องเป็นเคสจากทาง UAG ที่มีเลือกมากมายหลายแบบนะครับอย่างตัวนี้ก็มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตัวของ Monarch Pro Pathfinder หรือเป็น Plasma XTE ส่วนใครที่อยากได้เคสที่เน้นความบางเบานะครับเน้นลวดลายดีไซน์ก็ลองมาดูเคสจากทาง Pitaka ได้นะครับโดยจะมีจุดเด่นก็คือเป็นเคสแนวงานถักครับเรียกว่า Tactile Woven Case อย่างตัวนี้ก็จะมีเลือก 2 สีนะครับ Milky Way Galaxy แล้วก็ Sunset และยังมีเคสจากแบรนด์ดังอีกเพียบสำหรับ iPhone 16 ครับเรียกว่าครบและก็เยอะที่สุดที่ VGAT เป็นผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการในประเทศไทย UAG Plasma XTE กับสีใหม่ล่าสุดนะครับก็คือ Ash Titanium เป็นเคสใสที่กันกระแทกได้ถึง 7.6 เมตร พร้อมขาตั้ง Kickstand สามารถตั้งเครื่องทั้งแนวตั้งและก็แนวนอน ส่วนตัว Pathfinder Clear นะครับเรียกว่าเป็นเคสที่น้ำหนักค่อนข้างเบาในตระกูลของ UAG นะครับแล้วก็ไม่หนามากด้วย แต่กันกระแทกได้มากถึง 5.4 เมตร UAG Monarch Pro นะครับเรียกว่าสลับสายถึกตัวท็อปเพราะตัววัสดุและก็งานออกแบบนั้นรองรับการกระแทกถึง 5 ชั้น และยังสามารถกันกระแทกได้ระดับ 7.6 เมตร เคสจาก Pitaka นะครับจะเป็นรุ่น Mac Easy Case 6 มีทั้งความบางและก็เบาสุดๆนะครับคือบางที่ 0.8 มิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนักเบาแค่ 7.95 กรัม เส้นใยอารามิดไฟเบอร์นะครับ 600D ที่มีความแข็งแรงกว่าเหล็กถึง 5 เท่า ถักทอขึ้นมาแบบเส้นต่อเส้นลูบไปในสัมผัสได้เลย ตัวขอบเลนส์กล้องก็เป็นอารามิดไฟเบอร์เช่นเดียวกันนะครับ แต่นำมาหล่อขึ้นรูปใหม่ มีการใช้ Amber Magnet Film Technology นะครับ ลดความหนาของตัวเคสไร้กาว และก็ป้องกันไม่ให้ตัวของแม่เหล็กของ MagSafe นั้นมีการหลุดหรือยุบตัว และป้องกันตัวเครื่องไม่ให้ถูกขูดจากด้านในเคสด้วย รอบนี้ iPhone 16 Pro กับ 16 Pro Max นะครับ มีขนาดของตัวเครื่องแล้วก็หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัว Pro Max เนี่ยขยายจาก 6.7 บน iPhone 15 Pro Max เดิมเป็น 6.9 นะครับ อย่างถ้าเกิดมาประกบกับตัวเคส iPhone 16 Pro Max เห็นว่าเฮ้ยรูของกล้องเนี่ย พอดีกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นก่อน แต่ถ้าเกิดมาดูด้านหน้า อันนี้จะเห็นเลยว่าส่วนของบริเวณด้านล่างของตัวเครื่องมันจะมีช่องว่างอยู่ นั่นก็คือตัวเครื่อง iPhone 16 Pro Max ครับใหญ่กว่าจริงๆ มีความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับด้านข้างครับที่น่าจะใหญ่ขึ้นด้วยเล็กน้อยนะครับทำให้ตอนนี้พอ iPhone 15 Pro Max มาใส่บนเคส iPhone 16 Pro Max เนี่ยมันจะไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ครับ มันจะหลวมๆนิดนึง ใครที่เล็ง iPhone 16 เอาไว้นะครับ จะเป็น Pro Pro Max หรือรุ่นไหนก็ตามนะครับ อย่าลืมไปเลือกซื้อเคสกับทาง VGATS ครับ เพราะว่ามีให้เลือกมากมายหลายรูปแบบเลย โดยเคสจาก VGATS นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ หรือจะไปซื้อที่หน้าช็อปครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 5 สาขาแล้ว Make sure ว่าได้ของแท้นะครับ ให้มองหาสติ๊กเกอร์ Trusted by VGATS ที่ตัวกล่องได้ มาต่อที่ AirPods นะครับผมรอบนี้ก็มีการเปิดเผยฟีเจอร์ใหม่ๆ แล้วก็สินค้าใหม่ๆด้วยนะครับ แต่นี่คือจะมีความเปลี่ยนแปลงแค่เฉพาะรุ่นตัวของ AirPods Gen 4 ครับที่เปิดมาใหม่เลย โดยจะมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน โดย AirPods รุ่นที่ 4 นะครับ มีการปรับดีไซน์ใหม่ โดยทาง Apple บอกว่าเลือกออกแบบรูปทรงและก็ตัวหูฟังเนี่ยให้เหมาะกับหูคนมากขึ้นนะครับ ใส่แล้วสบายขึ้นกว่าเดิม โดยที่เรื่องของพลังเสียงนะครับ ก็ยังคงเสน่ห์ของตัว AirPods อยู่ โดยรอบนี้ก็มีการใช้เรื่องของ AI มาช่วยกรองเสียงรบกวนภายนอกด้วย และก็ยังมี AirPods รุ่นที่เพิ่มความสามารถขึ้นมาเป็น AirPods 4 นะครับ แต่เป็นรุ่นที่มี ANC หรือว่าตัวตัดเสียงรบกวนนะครับ อันนี้ก็จะมีการใช้ไมโครโฟนเพิ่มเข้ามา เรียกว่ามีส่วนตัวฮาร์ดแวร์มาช่วยในการกรองเสียงเพิ่มเติมด้วย พร้อมกันนั้นก็จะมีเรื่องของโหมดในการที่จะเลือกปรับซีนนะครับ ระหว่างที่เราแบบเดินทางหรือเปลี่ยนจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งก็คือมีความฉลาดมากขึ้นในการที่จะมีการปรับเรื่องของการรับเสียง การฟังเสียงจากภายนอกแบบอัตโนมัติ แล้วก็จะมีการปรับลดเสียงอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยหรือมีคนมาพูดคุยกับเรานะครับทั้งสองรุ่นก็ได้ชิปตัวใหม่มาใช้งานครับนั่นก็คือ H2 ในการควบคุมเรื่องของเสียง และก็เรื่องของ latency ส่วน AirPods Pro 2 นะครับ ตัวนี้มีการเพิ่มเติมฟีเจอร์ใหม่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนโหมดนะครับ หรือถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะเปลี่ยนโหมดให้โดยอัตโนมัตินะครับ จากปกติเป็น transparency จากโหมดปิดเสียงรบกวน เปลี่ยนเป็น transparency ให้อะไรแบบนี้นะครับ รวมถึงถ้าเกิดว่าบริเวณไหนที่มีเสียงดังมากๆเนี่ย ก็จะมีการปรับเรื่องของ ANC โดยอัตโนมัติให้ด้วย เรียกว่าสามารถเรียนรู้จากสภาพแวดล้อมความดังของเสียงได้ แล้วก็มีการบล็อกหูของเราเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับใบหูของเราได้นะครับ นอกจากนี้มีฟีเจอร์ใหม่ที่เอาไว้ตรวจสอบสุขภาพหูครับ ก็คือจะมีการเช็คเรื่องของคลื่นเสียงเดซิเบลต่างๆ และความดังกับหูของเราว่าเป็นยังไงบ้าง เผื่อถ้าเกิดว่าใครตรวจสอบแล้วมีปัญหาเรื่องของการฟังหรือการได้ยินนะครับ จะได้สามารถไปปรึกษาแพทย์ได้ และทาง Apple ยังได้ชูฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มเสียงสนทนานะครับ เผื่อสำหรับว่าถ้าเกิดว่ามีผู้ใหญ่ที่เหมือนกับประสาทหูไม่ค่อยดีแล้วนะครับ สามารถใช้ AirPods Pro ในการเพิ่มเรื่องของเสียงเพื่อสามารถได้ยินชัดขึ้นได้ เรียกว่าสามารถนำมาใช้แทนพวกเครื่องช่วยฟังได้ประมาณหนึ่ง ส่วนตัว AirPods Max นะครับ ไม่ได้มีการปรับอะไรเพิ่มเติมนอกจากเพิ่มสีใหม่เข้ามา แล้วก็เปลี่ยนหัวชาร์จจาก Lightning เป็น USB-C ครับ ส่วนราคานะครับ AirPods รุ่นที่ 4 เริ่มต้น 4,990 บาท ส่วน AirPods รุ่นที่ 4 ที่มาพร้อมกับ ANC อยู่ที่ 6,490 บาท AirPods Pro 2 ราคาเดิมครับ 8,990 เช่นเดียวกับ AirPods Max นะครับที่ 19,900 ปิดท้ายด้วย Apple Watch รุ่นที่ 10 นะครับ รอบนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เรื่องของหน้าตาตัวเรือนไปเลยนะครับ ก็คือเน้น body ที่มีความบาง ความเบามากขึ้นนะครับ โดยสลับมาใช้วัสดุเป็นตัวอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แล้วก็ทำให้ขนาดหน้าจอมีขนาดใหญ่ขึ้นด้วย โดยทาง Apple บอกว่าถ้าเทียบไซส์หน้าจอแล้วเนี่ยใกล้เคียงแล้วก็แอบใหญ่กว่า Watch Ultra 2 ด้วยสำหรับตัวของ Apple Watch 10 รอบนี้นะครับ ด้วยการที่ต้องการออกแบบให้ตัวเรือนมีความบางมากกว่าเดิมเลยต้องมีการออกแบบระบบภายในใหม่ครับ ทั้งเรื่องของพวกแผงชิปเซ็ตวงจรต่างๆ ใช้ชิป SiP นะครับ รุ่น S10 ในการประมวลผลเรื่องของพวกเซ็นเซอร์ด้านสุขภาพ และการประมวลผลข้อมูลนะครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานตัว watchOS นะครับ รอบนี้พอได้หน้าจอใหญ่ขึ้น ก็สามารถจะดูข้อมูลต่างๆ จากบนหน้าจอได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ สามารถแสดงหน้าจอได้หลายบรรทัด มีการปรับ UI ใหม่ มีการเพิ่มตัว widget ที่สามารถจะเลื่อนสไลด์ดูได้โดยที่ไม่ต้องดูทั้งหน้าจอ ในส่วนเรื่องของกิจกรรมการออกกำลังกายแล้วก็ด้านสุขภาพนะครับ ตรงนี้ก็มีการเพิ่มความสามารถเรื่องของการเอาไปใช้กับกีฬาทางน้ำมากขึ้นนะครับ เรียกว่ามีการเพิ่มฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของการ diving บางส่วนไปให้มีความสามารถใกล้เคียงกับตัวของ Watch Ultra ขึ้นมาประมาณนึง แต่ฟีเจอร์ที่มาใหม่จริงๆแล้วเนี่ยของตัว Apple Watch รุ่นที่ 10 ก็คือเรื่องของตัว Sleep Apnea นะครับ หรือว่าการตรวจเช็คว่าเรามีการหยุดหายใจระหว่างที่นอนหรือเปล่า โดยตัวของ Apple Watch เองครับก็จะมีการเช็คเรื่องของลมหายใจ การหายใจนะครับ ระหว่างที่เรานอนหลับอยู่ เพื่อจะเก็บเป็นข้อมูลเอาไว้นะครับ เพื่อจะเช็คว่าเรามีอาการหยุดหายใจระหว่างที่นอนหรือไม่ เพื่อจะได้ปรึกษากับแพทย์ในเรื่องนี้ต่อไป แต่สำหรับใครที่บอกว่า Apple Watch มันอยู่ได้ไม่ถึงแบบตอนที่มาตรวจเช็คการนอนหรือเปล่า เพราะครั้งนี้ Apple Watch รุ่นที่ 10 นะครับ ได้เพิ่มความเร็วในการชาร์จนะครับ แค่ 30 นาทีคุณได้แบตเตอรี่กลับมา 80%แล้ว นอกจากนั้นนะครับตัวของ Apple Watch รุ่นที่ 10 เนี่ยยังมีเวอร์ชั่นที่เพิ่มความหรูหรานะครับ นั่นก็คือเป็น body ไทเทเนียมเข้ามาด้วย ส่วน Apple Watch Ultra รุ่นที่ 2 นะครับ ก็มีแค่สีใหม่เพิ่มมาคือเป็นสีดำ ส่วนราคาของ Apple Watch รุ่นที่ 10 นะครับ ตัวหน้าปัด 42 มม เนี่ยอยู่ที่ 14,900 บาท ถ้าเกิดเป็น 46 มม จะอยู่ที่ 15,900 บาท ในรุ่น GPS นะครับ ถ้าเป็นรุ่น cellular จะบวกเพิ่มอีกรุ่นละ 4,000 บาทนะครับ ส่วน Apple Watch รุ่นที่ 10 นะครับ เวอร์ชันที่เป็นไทเทเนียมเนี่ย ถ้าเป็นตัวหน้าปัด 42 มม นะครับ อยู่ที่ 25,900 บาท แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัว 46 มม อยู่ที่ 27,900 บาท โดยในรุ่นที่เป็นไทเทเนียมนะครับ จะมีแค่เวอร์ชันที่เป็น GPS บวกกับ cellular เท่านั้น สำหรับในบ้านเรานะครับ iPhone 16 ก็จะเริ่มเปิดให้จองกันในวันที่ 13 กันยายนนี้นะครับ เวลา 1 ทุ่มตรง แล้วก็จะได้รับเครื่องหรือว่าวันขายวันแรกจะเป็นวันที่ 20 กันยายนนะครับ และนี่คือทั้งหมดของงานเปิดตัว iPhone นะครับ พร้อมกับ AirPods แล้วก็ Apple Watch รุ่นใหม่นะครับ วันนี้พวกเราทีมดรอยแซนและผมพัดขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ